They believe in effort, we don't know, but we do. Because our lives are filled with effort and creativity. No matter what obstacles stand in our way, don't give advantage, we'll keep pushing until we succeed because we are MOeMAG. No we mag. No we mag. No we mag. We test cars, we write articles, we race, we modify. We do everything a true car enthusiast would. Whether you're rich or broke, it doesn't matter. We'll still shoot features on your cars because you love them just like we do. New cars, old cars, used cars, tuned cars, modified beasts, race tracks, events, we cover it all. We don't fear exhaustion, pain, or losses, because we are MOeMAG.
ครับผมชื่อเต้นะครับ ผมใช้รถตระกูลไฮเอ็ดม่วงน้อย ก็คอนเซปต์ผมเป็นแนวโชว์เครื่องเสียงครับข้างหลังเป็นดอก sub 10 นิ้ว 4 ดอกสุดในรุ่นของ 10 นิ้วก็ซาว VIP ร้านโต้งคาร์ออดิโอครับผมก็จะมีเลเซอร์สำหรับงานแห่รองรับทุกอย่างครับ ก็รู้สึกดีใจนะครับที่ได้มาเป็นส่วนหนึ่งของงาน Racing Mania ครับก็ประมาณนี้ครับ ช่องทางการติดต่อนะครับ Facebook ครับภาคภูมิชุเรศสมิทครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับผมสายหวานเมืองมินในนามรถตู้จะเรียกว่าป่าเต้ยนะครับอยู่แถวมินบุรีตู้ซิ่งและกระบังรถตู้สีแดงนะครับอยู่ในวงการรถตู้ขับแวนเป็นการรักดนตรีทำพอประมาณครับไม่ได้ใหญ่มาก อันนี้เป็นแบบตู้ 15 นิ้วนะครับดังพอสมควรแล้วก็เสียงกลาง 8 ตัวนะครับ Formula X เสียงแหลม 8 ตัวนะฮะที่มาในงานวันนี้ก็รู้สึกดีใจครับติดตามผมได้ใน Facebook นะครับจรูนบัวลอยครับคือภาษาอังกฤษนะครับผม
สวัสดีครับเฮียโอ๊ตจัดให้ครับเจ้าของผลิตภัณฑ์บานาน่าครับเป็นเจ้าของแบรนด์ลำโพงคันนี้ก็เป็น mid low 12 นิ้ว 12 ดอก แล้วก็มีเสียงกลาง 8 นิ้ว 8 ดอก แล้วก็มีเป็นแหลมกับ driver อยู่ด้านบนคอนเซ็ปต์ก็ไม่มีอะไรครับคือสร้างรถขึ้นมาเพื่อเปิดกับเพื่อนๆในงานไม่ได้เน้นอะไรมากครับเน้นใช้งานจริงแล้วก็เป็นผลิตภัณฑ์ของเราที่เราขายเองครับทั้งหมดทำให้รู้ว่าของที่เราขายเนี่ยสามารถโชว์ได้ครับจุดเด่นก็เป็นลำโพงแบรนด์ไทยครับไทยแท้ 100%ครับก็อย่างนี้เป็นตัว 8 นิ้วที่เราขายเลยเป็น 8 นิ้ว Banana Speaker ครับก็ติดตามได้ที่เพจ Banana Speaker Thailand ครับแล้วก็ Facebook เฮียโอจัดให้ครับผมมางานวันนี้ก็สนุกครับมีแต่เพื่อนทั้งนั้นเลยแล้วก็โหตื่นเต้นมากเลยครับ เป็นมีรถแต่รถสวยๆทั้งนั้นเลยครับโตต้านี่เขาสุดยอดจริงๆครับฝากติดตามด้วยนะครับขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับเก่งครับผมเจ้าของอู่แวนสวิตรถคันนี้หลักๆเลยเครื่องเสียงเสียงดีฟังเพราะมีสีชุด part รอบคันนี่ไฟท้ายตัวใหม่ล่าสุดของเลแกนมีชุดถุงลมมีล้อ 20 มีเบรกหน้าหลังนะครับมีไฟหน้าตัวแต่งญี่ปุ่นกระจังหน้าหลักๆที่เห็นประมาณนี้อันนี้เป็นรถเฮียลูกค้าเขาเป็นคนที่แบบว่าชอบสนุกนะครับไปไหนก็ได้แต่ขอให้สนุกเขาไม่มีปัญหาไปได้หมดคอนเซปต์เฮียเขาไปต่อคือรถผมยังไม่เสร็จอันนี้ก็คือรถผมเองรีบมางานเหมือนกันครับชุดสีเอฟเฟกต์135,000มีล้อมีเบรกมีชุด part มีถุงลมเหมือนกันเครื่องเสียงก็พอประมาณพอฟังนะครับคอนเซปต์ผมคือเน้นประหยัดเอาของหลังบ้านมาทำแล้วก็ตีตู้ใหม่แต่ยังไม่เสร็จเสร็จแล้วจะสวยกว่านี้ช่องทางการติดต่อ VSC Van Service Color กลาดอู่อยู่ปทุมธานี 0842536999 มางานนี้ณวันนี้อบอุ่นที่ได้เห็นพี่น้องรถตู้เรามารวมกลุ่มกันแล้วก็มานั่งทานมานั่งสนุกด้วยกันบรรยากาศแข่งผมก็ไปช่วยเขาในสนามแข่งมาเมื่อกี้กลุ่มรถตู้สมัครสมานกันอบอุ่นอยากให้รถตู้มามีบรรยากาศอย่างเงี้ยขอสถานที่สปอนเซอร์ขอทางผู้จัดขอพื้นที่ให้กลุ่มรถตู้เล็กๆมาร่วมสนุกบ่อยๆก็ยิ่งดีครับผมขอบคุณมากครับ
สวัสดีครับผมชื่อต่อนะครับ เล่นรถตู้เครื่องเสียงมาสักพักแล้ว เล่น mid low อะไรก็เล่นกับเขามาแล้ว ก็สุดท้ายมาจบที่แบบนี้ เพราะว่าเหมือนแก่แล้วอยากฟังสบายๆนุ่มๆบ้างเลือกใช้ผลิตภัณฑ์ของชัมพอแลเป็นเจ้าของแบรนด์อยู่ลพบุรี แล้วก็สร้างผลงานที่ร้านพักไห่คาร์ดิโอที่อำเภอผักไห่จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ส่วนใหญ่เปิดเล่นตามงานโชว์แล้วก็รับงานแห่งานแต่งงานบวชทั่วไปครับโดยตัวผมเองเกี่ยวกับงานรถตู้ครั้งแรกรู้สึกดีครับว่าได้มาดูงานของพี่ๆเขาด้วย แล้วก็ได้รู้จักพี่ๆเขา ตอนนี้เหมือนอยากจะเล่นหลังคาสูงกับเขาอยู่เหมือนกันโตโยต้านะเหมือนมาหาพวกไว้ก่อนหาเพื่อน <laughs> หาเพื่อนหาเพื่อนเพื่อจะได้มีแนวทางในการไปที่มันง่ายขึ้นดีกว่าเราไปหาเองโดยที่เราไม่มีเพื่อฝูงเลยครับช่องทางการติดต่อ Facebook Victor by สุภชัย เป็นรูปโปรไฟล์รถตู้สีแดงแบบนี้เลยครับ ดูจำง่ายและดูเป็นเราด้วยครับ
สวัสดีครับผมชื่ออ้นครับรู้จักกันสุวรรณการยางครับความชอบล้วนๆเลยครับรถวิ่งงานโรงงานครับแต่งไปเรื่อยๆตอนแรกก็ชุดเล็กครับมีแค่นี้เองซับคู่เดียวแล้วทีนี้เราก็ขยับมาเป็น12นิ้ว15ดอกครับ8นิ้ว6ดอกแหลม4ฮอน2ครับมีแบตลิเธียมอีกชุดหนึ่งมีไดมี power ความดังความสวยงามงาน sound อะไรประมาณนี้ครับมาเจอเพื่อนพี่ๆน้องๆงานดีๆจัดแบบนี้ก็รู้สึกดีใจครับ Facebook เหมวัฒน์สุวรรณครับเบอร์โทร 0971078276 ครับขอบคุณครับ
วันนี้ขอบคุณพี่ๆทุกทีมงานเลยแล้วกันนะครับ
สวัสดีค่ะ ในวงการเรียกป้าแอนแพงทุกอย่างค่ะ ค่ะ เป็นฉายารุ่นพี่น้องอะไรอย่างงี้ตั้งให้ แต่จริงๆไม่แพงเหมือนชื่อค่ะ สมญานามแบบเรียกกันแบบติดปากอะไรอย่างงี้ค่ะคอนเซปต์ในการแต่งเหรอคะจริง ๆ ไม่ได้มีเป้าหมายว่าเครื่องเสียงแบบจ๋าเลย หรือว่าจะเป็นแบบแรงอะไรอย่างนี้ ถ้ายุคสมัยนี้คือแบบกลางๆ ไม่แรงมากไม่ดังมากอะไรประมาณนี้ค่ะ ด้วยอายุด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ไม่ได้แบบว่ารุนแรงเหมือนแต่ก่อน สมัยก่อนอะเริ่มมาจากการแข่ง circuit นะหนูโตมากับ circuit สมัย 3K แบตเตอรี่ค่ะนานมากวิ่งแบบนิโตะอะค่ะงานรายการนิโตะอะไรเงี้ยยุคสมัยเปลี่ยนไปค่ะก็เรื่อยๆ ช่องทางการติดต่อ Facebook อะค่ะ พิมพ์ว่าสุภลักษณ์ผ้าม่านป้าแอนแพงทุกอย่าง คือจริงๆไม่เกี่ยวกับรถตู้นะคะ คือบ้านอะทำตกแต่งบ้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือไม่เกี่ยวกับรถตู้เลยแต่ว่ารถตู้เนี่ย ชอบส่วนตัวแล้วก็มาคลุกคลีเจอเพื่อนฝูงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ประมาณนี้ ดีค่ะดีมากดีมาก ก็ขอบคุณพื้นที่เล็กๆสำหรับรถตู้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากถ้าเกิดมีงานรอบหน้าหรืออะไรอย่างนี้ก็ยินดีนะคะ ยินดีฝากพื้นที่เล็กๆรถตู้เล็กๆด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ
โอเคครับเดี๋ยวผมขออนุญาตอัปเดตจังหวะกันไปเรื่อยๆครับ
สวัสดีครับ ผมบังบอลครับแต่คอนเซปต์ในการแต่งรถผมชอบตรงไหนผมก็จะทำตรงนั้นแหละครับ งานสนุกมากครับ อยากให้มีงานอย่างนี้ตลอดไปครับ ผมจะบอกว่าการแต่งตู้มันแล้วแต่บุคคลชอบครับ ตามสไตล์ใครสไตล์มัน แล้วแต่การใช้งานใครใช้แบบไหน ตามคอนเซปต์ของเขาว่าเขาชอบแบบไหน ถ้าชอบก็เข้ามาร่วมกลุ่มได้ครับเป็นกลุ่มเปิดไม่ปิดรับกันหมดครับผม ของผมมาสรุครับทำชื่อนี้เลยครับมาสรุครับผม ช่องการดังดีต่อเป็น Facebook ชื่อสุรศักดิ์วงมานครับ พวก TikTok พวกอะไรก็บังบอลครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีครับน้องต้นครับผมคอนเซปต์แต่งรถคันนี้เหรอชอบสไตล์ล้วนๆเลยครับรถคันนี้เป็นรถรับนักเรียนแบกไปเนินทุกลูก เราไปให้ได้ชอบทำแต่ไม่ใช่ร้านความชอบล้วนๆเลยครับทำกับผมนี่คือใจแล้วก็มิตรภาพครับผมไม่เคยไปทำแข่งกับใครอะไร ก็ดังพอฟังหวยได้ สนุกสนุกงานนี้ชอบอยากให้มีกิจกรรม แบบนี้บ่อยๆให้เปิดโอกาสให้รถ ในทีมเล็กๆอย่างพวกเราเนี่ยได้ออกมาเพราะบางครั้งเราก็อยากจะไปโชว์แต่ว่ามันไม่มีโอกาสแต่งานนี้โอเคมากเลยสุดยอดเต็มพื้นที่เลย สุดยอดมากเลยครับชื่นชอบรถตู้ก็ชอบแบบไหนทำแบบนั้นเรามองคนอื่นได้แต่เราต้องมีคอนเซ็ปต์ในตัวเองอย่าไปลอกเลียนแบบเขาเรามีสไตล์ของตัวเองเราทำเราแต่งตัวเองใครจะว่าไงช่างมันจะเป็นศาลพระภูมิจะเป็นงานวัดอะไรก็แล้วแต่เขาพูดคือเราชอบก็คือจบช่องทางการติดต่อ Facebook นี่แหละน้องต้นไอ้หนุ่มกู้ภัยเป็นสมาชิกกู้ภัยก็คือแบบว่ามาสัมผัสมาคุยกันก่อนได้ทำไม่ทำไม่เป็นไรเราไม่ได้เน้นการหารายได้ในส่วนนี้เน้นมิตรภาพมากกว่าไหนชอบมาบอกเราได้ครับผมสำนักบรรลัยซาวฝากด้วยครับผมขอบคุณมากครับ ครับ
สำหรับพี่ๆที่เดินทางกลับแล้วเดินทางโดยสวัสดิภาพนะครับ
ครับ สวัสดีครับ อิดครับ ไม่มีอะไรมากครับ ก็แค่ เครื่องเสียงชุดหลังเล็กๆ <laughs> วิ่งงานด้วย ก็คืออยากจะมีเครื่องเสียงข้างท้าย เลยไปติดแบรนด์ฟอร์มูล่ามาดีครับ <laughs> ก็ลองมาเข้าวงการนี้ครับ มันก็สนุกดีครับ เพื่อนฝูงเยอะแยะได้เจออะไรหลาย ๆ อย่าง ถ้าสนใจก็ เบอร์โทรผม 0852304910 ครับ อิดครับ ขอบคุณมากครับ
โอเค ขออัปเดตจังหวะขึ้นมานิดหน่อยฮะ
ครับผมอัครพลศรีกิจสวัสดีครับรถคันนี้ครับเดิมผมใช้รถอยู่แล้วก็เพื่อนๆชอบก็เลยแต่งรถเพื่อจะไปเที่ยวสนุกสนานครับพี่คอนเซ็ปต์รถคันนี้ก็ทำเป็นแนวความชอบส่วนบุคคลครับเบื้องต้นผมไม่ได้เกี่ยวกับเครื่องเสียงเลยทำเกี่ยวกับอุปกรณ์ถุงลมจำหน่ายอุปกรณ์ถุงลมอย่างเดียวเลยครับ ในนาม ABS Air Shop ครับเป็นอะไหล่ครับใส่ได้ทุกรุ่นครับทั้ง ระบบปั๊มลมวาล์วลมถุงลมอย่างเงี้ย อุปกรณ์พวกนี้คือเราจะสั่งผลิตมาจำหน่ายในไทยครับติดต่ออุปกรณ์ถุงลมทาง ABS Air Shop ได้เลยครับได้เลยครับนี่ป้ายก็ ประมาณข้างรถ ใช่ครับมีครับ งานจัดดีครับสนุกสนานครับทำงานได้ถือว่าครบถ้วนครับทั้งเครื่องเสียงงานแข่งรถแล้วก็กิจกรรมหลายๆอย่างครับทำได้ perfect ครับดีดีมากมากๆครับครับผมขอบคุณครับขอบคุณกิจกรรมดีๆครับขอบคุณครับ
ครับ สวัสดีครับ ผมจานติไฟเทคครับ ระบบไฟเทครถตู้ครับ คอนเซปต์ก็คือติดไฟรีวิวลูกค้าครับ รถอะไรก็ได้ครับที่มีไฟ 12 โวลต์ มีไฟตามนี้เลยครับ รับติดตั้งหมดครับ ราคาก็พูดคุยกันได้ครับ มาร่วมงานกันมาปล่อยแสงไฟกันครับ ฝากร้านไว้ด้วยครับ ร้านจานติไฟเทคครับ 0835466097 ครับ ช่องทาง TikTok ก็ตีดิสโก้เทคครับ เข้าไปรับชมกันได้ครับครับ
สวัสดีครับผมจ็อกกี้หวองานไทยนะครับผมวันนี้ได้มาร่วมงานตุงต้านะครับคอนเซปต์รถผมความชอบของลูกชายล้วนๆเลยทำประมาณนี้รถครอบครัวครับรถวิ่งใช้งานวิ่งทัวร์ครับรถผมรถปาร์ตี้ครับ ไว้กินเหล้าสังสรรค์ออกไปไหนมาไหนกับเพื่อนก็มีงานมีอะไรก็มาช่วยๆกันครับฝากถึงคนที่ชื่นชอบรถตู้ ด้วยความชอบและงบประมาณเอาที่เราชอบแต่งที่เราชอบครับผมอะไหล่มีเยอะแยะรถตู้มีหลาย step ให้เลือกใช้ให้เลือกซื้อไม่ว่าจะเป็นอะไรหรือว่าตัวรถหรือว่าปีรถแล้วแต่ที่ชอบและจำนวนงบนะครับผมแล้วแต่คนชอบครับสนุกพี่สนุกได้เจอพี่น้องครับได้เจอเพื่อนฝูงก็มาสนุกมากินเล่าสู่ประสบการณ์กันคนนั้นชอบแบบนี้คนนี้ชอบแบบนั้นก็มาผสมกันแล้วก็ประยุกต์กันไปช่องทางการติดตามผมจ็อกกี้หวังอาไทยครับผม Facebook อรชัยครับ ORACHAI ครับผมถ้าคนไหนชอบก็สายปาร์ตี้ก็เรียนเชิญได้ครับผมรถผมสายปาร์ตี้ครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ ผมบังซุปวันหมัดหนองจอกครับ ก็มาหาประสบการณ์จากพวกพี่ๆครับ อันนี้รถก็ทำเองทั้งหมดทำเองเดินระบบเองทุกอย่างครับเป็นความชอบของตัวเอง ก็ทีแรกก็ได้ไปทำงานอยู่ร้านรถตู้ VIP ครับ ก็เลยได้เก็บเกี่ยวประสบการณ์มา แล้วก็เลยมาทำเป็นรถตัวเองไว้สนุกสนาน สังสรรค์ทั่วไปสงกรานต์ปีใหม่งานเลี้ยงบ้านเพื่อนอะไรประมาณนี้ครับ เพื่อนก็จ้างไปเปิดพี่ประมาณนี้ครับโตต้าก็คันนี้ก็ 12 ปีแล้วครับ เครื่องเดิมโรงงานก็มีเติมนิดหน่อยครับ ความแรงครับ งาน Racing Mania เป็นไงบ้าง สนุกดีครับเข้าไปข้างในมันมาก สนุกสนานครับช่องทางการติดต่อก็บังซุปบันหมัดครับ Facebook ครับมาอยู่หนองจอกครับครับผมครับขอบคุณมากครับพี่
ครับสวัสดีครับ ชื่อการ์ตูนนะครับ Toyota Vios นะครับ ก็คือเป็นรถคันแรกเนาะก็เหมือนกับว่าทำเก็บไว้ดูเล่นแล้วก็ออกงานเครื่องเสียงด้วย คันนี้ก็เน้นเป็นเครื่องเสียงโดยเฉพาะเลย เน้นแสงสีข้างในครับก็จะเป็นวาง power นะครับ มีตัว control อยู่ในนี้หมดเลยนะครับ สามารถดึงออกไปใช้ข้างหลังได้ เรานี่ก็คือเพื่อความสวยงามนะครับ มาพบปะเพื่อนๆนะครับแลกเปลี่ยนประสบการณ์นะครับ วันนี้ก็มีแนวรถตู้ค่อนข้างเยอะ ฝากชื่อกลุ่มหน่อยละกันครับเป็นทีมงานบันเทิงซิ่งนะครับ ครับก็ติดตามใน YouTube ได้นะครับ มีช่องอยู่นะครับ เป็น ประธานกลุ่มเป็นคนทำช่องอยู่ อันนี้ผมไปลอง วันนี้มากับทางทีมงานของร้านโต้งโนซาวนะครับ ก็คือทั้งร้านก็คือทั้งขั้นทำที่ร้านโต้งโอดิซาวหมดเลย Facebook แล้วกันครับการ์ตูนครับ KATOON ครับผม โอเคขอบคุณครับ
ผมช่างไก่ครับ รถซิ่งวิ่งรับงานคอนเซ็ปต์คันนี้ตามสไตล์ของผมครับ ก็คือไม่อยากให้เหมือนใคร แล้วก็ต้องเวอร์วัง มีทุกแนวในรถคันนี้ครับ อันนี้ก็เป็น VIP ครับ เครื่องเสียงด้านล่างก็ custom เองครับ งาน custom ภายใน VIP ครับผม ก็จะเป็นงานของโต้งออโต้ซาวพระราม2ทั้งชุดเลยครับ ทั้งคันเลยครับวีออสคันนี้ไม่มีเดิม ข้างหน้าก็พวก mix พวกอะไรพวกนี้ก็ชุดนี้หมดไป 300,000ครับ ก็อันนี้เป็นล้านแล้วครับพี่ เครื่องก็มีเครื่องซิ่งด้วยครับ
ทำอะไรบ้างครับพี่
ก็ทั้งหมดเลยครับ <laughs> ผมก็คือบอกว่ารถคันนี้มีทุกแนว ระบบถุงลมครับ 8 วาล์ว
ช่องทางการติดต่อครับ
ไก่กุ๊กกุ๊กฟอซ่าซิ่ง
สวัสดีครับ ผมร้านโต้งออดิโอซาวครับผม รถคันนี้เป็น Toyota Wish นะครับ ตกแต่งภายในสไตล์ VIP มีชุดเครื่องเสียงรถยนต์อะไรเงี้ยครับ คอนเซปต์เครื่องเสียงชุดนี้ก็จะเป็นไม่ได้เน้นแบบอลังการมาก ก็คือจะเป็นชุด 10 นิ้ว เน้นความสวยงามมากกว่าครับคันนี้ถ้าเป็นชุดเครื่องเสียงกับภายในก็ประมาณ 200,000นะครับ มีถุงลมครับผม ช่วงล่างถุงลมแล้วก็เปลี่ยนแม็กเปลี่ยนอะไรอย่างเงี้ยครับ จะเป็นอีกร้านหนึ่งร้านลุงเรืองโชคอัพอะครับ ทางการติดต่อท่านใดที่สนใจตกแต่งภายในรถยนต์ หรือว่า เครื่องเสียงรถยนต์ ตกแต่งภายในรถตู้อะไรเงี้ย ก็คือผมจะมีเฟซโต้งออดิโอซาวเวสไว้พระราม2โทรสอบถามก็ 0659232941 ช่างโต้งเลยครับผมครับ
Fuck off.
คันนี้เป็น Toyota Fortuner นะครับ จะทำตกแต่งห้องเครื่อง อันนี้เป็นของประธาน M Full Option นะครับ ของกลุ่ม Full Option ชุดนี้ก็จะเป็นถุงลมช่วงล่างครับ จะเป็นถุงลม 8 วาล์วส่วนด้านในก็จะตกแต่งภายใน VIP ทำที่ร้านผมร้านโต้ง Audio Sound อันนี้ก็ทำภายในด้านหลังก็จะเป็นชุดเครื่องเสียงนะครับ
นี่ชุดใหญ่เหมือนกันนะเนี่ยพี่
ก็ใหญ่อยู่ ก็ถัดมาก็จะเป็น รถตู้ ตัวนี้จะเป็นโม่งน้อยอะครับ ตกแต่งภายใน VIP ชุดเครื่องเสียง รถคันนี้ก็ช่วงล่างถุงลม 8 วาล์วอะครับ ก็คือคันนี้ของ ประธาน M Full Option เหมือนกัน ส่วนเรื่องงานตกแต่งภายในนี้ก็คือที่ร้านโต้ง Audio Sound เหมือนกันครับผม ถ้าลูกค้าหรือท่านใดสนใจตกแต่งภายใน VIP รถตู้นะครับ ทักเข้ามาสอบถามได้ที่ร้านโต้ง Audio Sound พุทธมณฑลสาย 3 ทวีวัฒนากรุงเทพได้ครับ หรือโทร 065 923 2941 ครับผม ยินดีให้คำปรึกษาครับ สวัสดีครับ
ซิ่งเนียนะครับ วันนี้ไหลเพลงกันไปเรื่อยๆ กดไลค์หน่อยกดไลค์หน่อย เยี่ยมเลยครับเยี่ยม